หลอดไฟ zoomer x นะครับ เปลี่ยนยังไงนะครับ เวลาที่มันเสียนะ มันบอดสนิทไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยังไง มาดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนนะครับ อันดับแรกเลยแล้วก็มาดูตรงนี้นะเนี่ย จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ซ้ายขวานะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ สองจุดแล้วนะ อีกจุดหนึ่งก็อยู่ใต้นี้นะครับ เห็นไหม ใต้นี้ จะใช้ทั้งหมดสามจุดนะครับ ในการขันน็อตอะ แล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นนะ บางทีมันก็จะเป็นหัวแฉก อันนี้จะเป็นหัวหกเหลี่ยมนะ เบอร์ห้า ผมก็จะทำการขันน็อตนะครับ ตรงนี้ออก ใครไม่มีสว่านแบบผมก็ ใช้เป็นหกเหลี่ยมธรรมดาก็ได้ นี่คือผมเพิ่มความสะดวกในการทำงานเฉยๆนะครับเนี่ย สองตัวผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สามกันนะครับ ตัวที่สามจะอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดมีสามตัว ทำการสไลด์นะครับ จับตรงนี้นะ สไลด์ลงมาแนวนี้นะเนี่ย แนวมาทางนี้ อ่าประมาณนี้ สไลด์ลงมาแล้วก็จะเห็นข้างใน ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูหน่อยครับ ก็จับคนเดียวไม่ถนัด จับกดขั้วลงไปแล้วก็ บิดเหมือนเปิดขวดน้ำนะฟุบกดลงไปแล้วก็บิดเหมือนเปิดขวดน้ำแล้วก็จะเจอนะครับขั้วจากนั้นใช้นิ้วหยิบออกมาได้เลย เห็นไหม มืดสนิทดำสนิททั้งหมดเลยก็หามาเปลี่ยนได้เลยนะครับเพื่อนๆใส่ไปนะครับ มันก็จะห้อยหัวลงแบบนี้เห็นไหม เอาแพดลงไว้เลย อันนี้ก็คือหลอดไฟใหม่นะครับซื้อมาแล้ว ใส่เลยนะครับของใหม่ เวลาใส่อะสังเกตนะครับเนี่ย มันจะมีติ่งเล็กๆอยู่เห็นไหมเนี่ยไอ้ติ่งตัวนี้เห็นไหม ติ่งเห็นไหมติ่งเล็กๆเห็นไหม เห็นหรือยังครับติ่งเล็กๆตรงปลายเนี่ย ไอ้ติ่งเล็กๆตรงปลายนี้จับมาลักษณะนี้แล้วก็สวมลงไปทางด้านนี้เลย เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นไอ้ติ่งเล็กๆเมื่อกี้มีไหนเออไหนปะ เนี่ยไอ้ติ่งเล็กๆตรงนี้ มันจะเข้ากับร่องนี้เห็นไหมเนี่ยร่องข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย พยายามใส่ หลอดไฟนะครับ ติ่งขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมติ่งจะเข้าร่องพอดีเลยจบนะครับแล้วก็ ใส่ ตัวนี้นะครับเข้าที่เดิม เอาขั้วหลอดไฟมาทาบไว้ที่เดิมแล้วก็บิดเข้าไป อันนี้เหมือนเราปิดขวดน้ำนะครับ พยายามหามุมให้เจอนะครับ ผมก็ทำมือเดียวไม่ถนัดเลยนะเนี่ย อ่ะประมาณนี้ ปิดเหมือนปิดขวดน้ำนะครับจากนั้นก็ ใส่ยางตัวนี้หุ้มเข้าที่เดิมนะ พยายามดึงเนี่ยไอซีหูตัวเนี้ย ดึงให้ปิดแบบนี้กันน้ำเข้านะ เห็นไหม พยายามดึงหูมันนะ ประมาณนี้ ให้ เหลี่ยมหูตัวบนเนี่ยชี้ขึ้นบนฟ้าข้างนี้ชี้ขึ้นข้างหน้าหลอดไฟอะประมาณเนี้ยไอติ่งเหลี่ยมตัวเนี้ยให้ชี้มาข้างหน้าเป็นอันจบนะครับ ขั้นตอนการใส่คืนที่เดิมนะ จะมีเทคนิคอยู่นะครับ คือเราต้อง สไลด์ขึ้นแนวเฉียงเหมือนเดิมนะสไลด์ขึ้นแนวเฉียงอะ ให้ หูอะ ตรงหูน็อตตรงนี้นะ ตรงหูยึดตรงเนี้ยเห็นไหมต้องมาตรงเลยนะทั้งสองฝั่งด้วยดูด้วย จะสไลด์ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอบข้างบนนี่ก็จะติดกับขอบข้างบนนี่พอดีเลย มันจะติดกับขอบข้างบนนี่พอดีเลย จะสไลด์ขึ้นแนวเฉียงเหมือนเดิมนะ ประมาณนี้เข้าแล้วนะครับ หูน็อตตรงนี้ ตรงไหมยังไม่ตรง ขยับให้ตรงเห็นไหม จะเห็นหูน็อตแล้ว หูน็อตตรงแล้วนะตอนนี้ ตรงแล้วหูน็อตอะเห็นหรือเปล่าหูน็อตตรงแล้วเนี่ย พยายามทำหูน็อตให้ตรงนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป เนี่ยตรงละเขี่ยเขี่ยยังไงก็ได้ให้ตรงอะ ล็อกไว้ก่อนครับยังไม่ต้องแน่นนะ แล้วก็ไปใส่ที่ฝั่งนู้นด้วย เหมือนกันเลยครับ จาก <coughs> ข้างนี้เสร็จมานะ ก็มาข้างนี้ เหมือนเดิมนะครับ หาอะไรงัดให้ตรงรูแล้วก็น็อตแหย่เข้าไปแล้วก็ขันให้ตึงเลย ขันน็อตข้างล่างนี่เลยนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ขัน ให้ตึงทั้งสามจุดเลยนะข้างล่างข้างบนสองจุด นะประมาณนี้ สรุปแล้วมีน็อตทั้งสามตัวนะครับในการถอดยึดโคมไฟหน้าของ zoomer x นะครับ เทคนิคในการถอดก็คือถอดแยกก็คือต้องสไลด์แนวเฉียงแบบนี้นะ สไลด์แนวเฉียงออกมามันก็จะง่ายนะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับเอามาฝากครับเอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ